สีครีมเลย แม่หนูกลายเป็นสีครีมเลย ดีครับ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำไข่เจียวอะไรคะ
ไข่เจียว
ไข่เจียวดอกไม้กินได้นะคะ
ใช่ครับ
บ้านเรามีดอกอะไรกินได้มั่งครับ
ดอก
พี่ตุล
ดอกนี้ครับ
ดอกอัญชันใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้เราจะมา
แล้วนี่ก็ดอกนี้ด้วยครับ ดอกเนี้ยที่กินได้อะครับ
ดอกอะไรครับ
ดอก
ดอกอ่อมแซบ
ใช่ครับดอกอ่องแซบ
ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเก็บกันก่อนนะ นี่
ใช่ครับ
อ้าวเก็บกันเลย
อ่าอันนี้นะก่อน
อ่อมแซบมันกินตรงไหนได้บ้างครับ ดอกมันแล้วก็
ใบมัน
ยอดมันใช่ไหม แล้วก็ใบอ่อน มันมีหลายชื่อนะ มันมีชื่ออะไรบ้างนะพี่ตุล อ่อมแซบ
ที่
บุษบาริมทาง แล้วก็อะไรอีก ตำลึงหวาน ตำลึงหวานแล้วอะไรอีกตั้น แล้วก็ เออแม่ก็ลืมชื่อมันเยอะมาก เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดไข่เจียวกันนะ เด็กๆ กุหลาบบ้านเราไม่มีนะสิ เดี๋ยวบ้านเราใช้ยอดอ่อนของไอ อ่อมแซบนะ แล้วก็ใช้ ใบอ่อน แล้วก็ดอก แล้วก็ใช้อัญชันมาทำนะ เด็กๆอ่ะไปเก็บกันเลย เยอะแยะเลยพี่ตุนเก็บเร็ว ตั้งใจ
อ่องแซ่บ วันนี้เจ้าอ่อง
มันเป็นวัชพืชกินได้นะ กินแล้วมันบำรุงสายตาด้วยนะครับ อ่า เก็บเลย เดี๋ยวเราไปทอดไข่กันนะ พี่ตุนเก็บได้เยอะยังครับ
ยังไม่ได้เยอะครับ ต้องเยอะกว่านี้
อ่า เก็บเลย
ได้ไปทำกับข้าวแล้ว ข้าวได้ไหมครับ
ยอดใบอ่อนด้วยนะครับ มันจะมีรสชาติหวาน
หนูชอบบานจัง
มีวิตามินด้วยนะ บำรุงสายตา
หอมอ่ะหอมเหมือนยาสีฟันเลยอ่ะ
ต่อ
นี่ไงไข่อุ้ยตกลงไปแล้วมันจะไปไหนล่ะ
เด็กหลังจากที่เราไปเก็บดอกไม้กันมานะ เราเก็บดอกอะไรมาบ้างครับ
ดอกอัญชัน
ดอกอัญชัน แล้วก็ ดอก อ่อมแซบใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็
อันนี้จะเป็นอะไร ใบอ่อนแล้วก็ยอดอ่อนนะ มันจะมีรสชาติหวานนะ เราจะเอามาใส่ด้วยนะ
อ่า
อ่ะพี่ตูนเดี๋ยวเจียวไข่กันเลย เจียวไข่เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป
นี่ก็ เจียว
อ่ะตั้งเจียว
นะ
หืมหอมจัง
ค่ะนะคะทุกคน
เอกถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะใส่ดอกไม้กินได้ลงไปอ่ะ วอไหน
กินได้ แล้วหนูก็แยกกัน
ใส่ลงไปเลยไม่ต้องคนแล้วนะคะไม่ต้องคนแล้วเดี๋ยวเละ
ร้อนจังนี้
ถ้าไม่ต้องคนแล้วนะไม่ต้องไม่ต้องเจียวแล้วอ่ะใส่ไปอีก ใครอยากเอาดอกอะไรใส่ใส่ไปเลยเนี่ยใส่ใบนี่มันสิมันหวานนะ ยอดมันหวานมากเลยแหละ
ไม่ต้องเจียวแล้วแม่แต่มันมันมันไม่เข้ากันเลย
ค่ะเด็กๆเดี๋ยวไปเตรียม ไปเตรียมทอดกันเลย แล้ว ไข่เจียวดอกไม้ใช่ไหมดอกไม้กินได้ ของพี่ตุลโอ้โห พี่ตุลใส่ยอดผักเยอะใช่ไหมเนี่ยมันหวานลองชิมดูนะครับ ชิมชิมเพื่อนๆดู มันกินได้จริงๆนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ตุลขอตัวไปกินไข่เจียว ดอกไม้กินได้ก่อนนะคะเพื่อนๆ
อร่อยนะ
อ่ะ
แล้ว
อืม
อย่าลืม
กดเลยกดข้างล่างเลย
กดข้างล่างเลย